สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีรถตักนะครับ TCM นะครับ L สิบเก้า นะครับ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับคันนี้ สภาพโดยรวมก็สวยนะครับ ไม่ใช่รถที่ปีใหม่มากนะครับ แต่สภาพนี้ก็ถือว่า ดีนะครับ สีก็เดิมๆทั้งคันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์นะครับ Isuzu หก ดี จี หนึ่ง นะครับ หกสูบ ดีครับ ภายในนี่ถือว่าเนียบนะครับ อันนี้ เดิมนะครับ กรองอากาศ ท่อไอเสียอะไรยังสวยหมดเลยครับ ขนาดตรงฝาเติมน้ำมันยังมีความทองทองอยู่เลยนะครับตรงนี้ โอ้ เป็นรถที่ปีเก่าแต่สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับคันนี้ แล้วก็ พัดลมแอร์นะครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ คันนี้ก็ประมาณปีสองพันนะครับ เจ็ดพันกว่าชั่วโมงแล้วคันนี้ แล้วก็ได้ control เดี่ยวด้วยนะครับ ระบบแอร์ นี้ลองก็ยังใช้ได้นะครับระบบแอร์ นี่ครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ เปลี่ยนเกียร์ก็เนี่ยครับสี่เกียร์ ยังไงก็แฟน TCM น่าจะรู้กันดีนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ถ้าใครหาอยู่ ขนาดประมาณสองคิวนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับตัวนี้ ขอบคุณครับ